ลูกที่รักทุกคนครับ เมื่อเราหลับตาแล้วลูก เราลองมองย้อนที่บ้านของเราสิครับ ว่าใครที่เหนื่อยใครที่ลำบาก เพื่อเราตลอดเวลา ลูกที่รักทุกคนครับ หลับตาแล้วมองไปสิ ว่าเมื่อเช้าก่อนที่เราจะมาเรียน พ่อแม่เราใส่เสื้อผ้าสีอะไร ท่านพูดอะไรกับเรา เราพูดอะไรกับท่าน หลายคนไม่เคยนึกลึกนะ หลายคนมักจะตั้งคำถามว่าพ่อแม่ไม่เคยรักหนูเลย พ่อแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย มีอะไรก็ให้แต่พี่ มีอะไรก็ให้แต่น้อง ผมเกลียดพ่อ ผมเกลียดแม่ ลูกที่รักทุกคนครับ กับคำพูดที่บอกว่าพ่อแม่ไม่เคยรักหนูเลย พ่อแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย ลองถามตัวเองนะลูกนะ ชีวิตเราที่นั่งตรงนี้ ใครเป็นคนให้มา ถ้าเขาไม่รักเรา เขาจะยอมเหนื่อย ยอมหนัก อุ้มท้องเรามา9 เดือนเลย หนักก็วางไม่ได้ เหนื่อยก็วางไม่ได้ ถามว่าถ้าเขาไม่รักเราอีกลูก เขาจะยอมเจ็บ ยอมปวด ในวันแรกที่คลอดเรามาเลย แม่บางคนรู้ว่าลูกตัวเองจะคลอดปกติไม่ได้ ยอมให้หมอเอามีดมากรีดท้องตัวเอง ยอมทนได้เพื่อเรา ลูกหลายคนเมื่อเติบโตขึ้นมาลูก ขอเงินพ่อ ขอเงินแม่ได้ทุกครั้ง แต่มีบางวัน คุณพ่อคุณแม่ หาให้เราไม่ทันใจ ลูกสาวบางคน ลูกชายบางคน เอาปากที่แม่ให้มา ด่าท่าน ตะคอกใส่ท่าน ตวาดใส่ท่านที่คำหยาบคาย ลูกบางคน เอามือที่แม่ให้มา ไปขว้างปาสิ่งของใส่หน้าท่าน เอาเท้าที่แม่ให้มา ไปเตะทำลายข้าวของใส่หน้าท่าน ลูกบางคน วิ่งกระทืบเท้าขึ้นไปบนบ้าน ปิดประตูประชดใส่หน้าพ่อหน้าแม่ดังปัง หลายครั้งที่คุณพ่อคุณแม่ แอบหันหน้าใส่ข้างฝา เพราะการกระทำของลูกบางคน เราจะมาสำลอกสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจเรา เราจะได้กลับไปกราบที่เท้าของท่าน กอดท่านบอกรักท่าน ส่วนลูกคนไหนนะลูกไม่เคยทำผิดเลย เราจะได้มากราบขอบคุณท่านที่ท่านให้ชีวิตให้ลมหายใจ ทนเหนื่อยทนลำบากทำงานหนักเพื่อเรา